สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ตอนที่ 1161 แฟนสาวของโจหมิงกัง เมื่อโจหมิงกังจากไปแล้ว ผู้คนที่มุงดูอยู่ก็พากันจากไปเหมือนกัน โจเจิ้งหงเองก็กลับเข้าไปในร้าน พนักงานในร้านเห็นทุกอย่าง และต่างไม่พอใจกับพฤติกรรมของโจเจิ้งถัง พวกเขาเคยเห็นญาติที่ไร้ยางอายมานักต่อนัก แต่พฤติกรรมของโจเจิ้งถังยังเกินจินตนาการของพวกเขาไปมากโข พวกเขาทำงานให้กับหยกบิวตี้ ดังนั้นจึงรู้ว่า โจเจิ้งหงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เพียงแต่พวกเขาไม่ได้พูดออกมาเฉยๆ โจเจิ้งถังกลับมาบ้านพร้อมกับความโมโหโกธา ภรรยาของเขารู้ได้ทันทีว่าล้มเหลว แต่ก็ยังถามออกไปว่าเป็นยังไงบ้างคะ เขาไม่ยอมซื้อบ้านกับรถให้เรา ทั้งยังทำให้ผมอับอายต่อหน้าผู้คนมากมาย ด้วยการบอกว่าเคยซื้อบ้านกับรถให้เราแล้วครั้งหนึ่ง ทำไมเขาต้องใจดำขนาดนั้นด้วย รวยก็รวย จ่ายแค่นี้จะเป็นอะไรไป โจเจิ้งถังบ่น เขายังคิดว่าตัวเองไม่ผิด ทั้งหมดเป็นความผิดของโจเจิ้งหงที่เรื่องมากไม่ใช่เขา เขาทำอย่างนั้นได้ยังไง คิดว่าตัวเองดีกว่าเพราะมีเงินมากกว่างั้นเหรอ ภรรยาของโจเจิ้งถังไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอพูดเหมือนโจเจิ้งหงเอาเปรียบครอบครัวของเธออย่างไรอย่างนั้น สามีเป็นคนอย่างไร ภรรยาก็เป็นคนเช่นนั้น ทั้งสองคนต่างเป็นคนเห็นแก่ตัวและโลภมาก อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้รู้ตัวเลยว่า โจหมิงกังและคู่หมั้นสาวของเขาหลี่เฟยได้ยินบทสนทนาทุกอย่าง หลี่เฟยนิ่งชะงักไปชั่วครู่ และถึงกับต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะแยกแยะเรื่องราวได้ เธอนึกไม่ถึงเลยว่า พ่อแม่สามีในอนาคตจะเป็นคนไร้ยางอายขนาดนี้ เธอกำลังจะแต่งงานกับโจหมิงกัง แต่พ่อแม่ของเขากลับบอกให้อาของเขาซื้อบ้านกับรถให้ เธอไม่เคยร้องขอบ้านกับรถ เพราะเธอรู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คนร่ำรวยอะไร และเธอตัดสินใจจะช่วยกันหาเงินกับโจหมิงกัง เวลานี้เธอกับเขาทำงานที่สถาบันของรัฐ จึงมีเงินเดือนและสวัสดิการที่ดี หากเก็บเงินดาวน์บ้านได้ การผ่อนก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด พวกเขาทำงานได้แค่ปีเดียว เงินเดือนจึงยังไม่มาก แต่เงินก็เพิ่มขึ้นทุกปี หลี่เฟยไม่ชอบใจกับพฤติกรรมของพ่อแม่ว่าที่สามีมาก่อนหน้านั้นแล้ว เธอไม่คิดว่าจะมีชีวิตที่มีความสุขกับพวกเขาได้ หากเธอแต่งงานกับครอบครัวแบบนี้ แม้ว่าพ่อแม่ของโจเจิ้งถังจะทำเพื่อผลประโยชน์ของโจหมิงกังก็ตาม แต่เธอก็ไม่ชอบวิธีคิดของพวกเขา แม้แต่โจหมิงกังก็ยังตกใจกับบทสนทนาของพ่อแม่ เขาไม่ชอบความคิดและพฤติกรรมของพ่อแม่เช่นกัน แต่ก็ไม่กล้าตำหนิพวกท่าน ถึงอย่างไรพวกท่านก็เป็นพ่อแม่ของเขา แต่ว่าหลี่เฟยนั้นไม่ใช่ เธอยังไม่ได้แต่งงานเข้ามา จึงยังมีสิทธิ์เลือกได้ หมิงกังคะ ฉันรับเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันว่าเราจบกันเถอะ เธอพูดพร้อมกับทำหน้าจริงจัง จากนั้นก็ลุกเดินจากไปอย่างไม่ลังเล เธอตัดสินใจแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอไม่ชอบคำพูดหรือพฤติกรรมพ่อแม่ของเขา แม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะยอมรับเธอเป็นลูกสะใภ้แล้ว แต่เธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับความคิดของพวกเขายามที่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน เวลานั้นเธอไม่พอใจ แต่คิดว่าคนที่เธอจะแต่งงานด้วยก็คือลูกชาย ดังนั้นเธอจึงยอมทน นอกจากนี้ ทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง ทว่าสิ่งที่พ่อแม่ของโจหมิงกังพูดและทำในวันนี้ เป็นสิ่งที่เธอรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง เธอยังคงรักโจหมิงกัง แต่ตอนนี้เธอต้องเลือก เธอคงไม่มีความสุขหากต้องแต่งงานกับครอบครัวแบบนี้ เธอกับเขายังไม่มีเงินซื้อบ้าน และต้องใช้ชีวิตกับพ่อแม่ของเขาอีกหลายปี หากเป็นเช่นนั้น เธอคงมีเรื่องขัดแย้งกับพ่อแม่สามีไม่รู้จักจบจากสิ้น นี่ไม่ใช่การแต่งงานที่เธอต้องการ เฟยเฟย โจหมิงกังดึงแขนของเธอไว้ไม่ให้ไป เขารักเธอมาก และไม่อยากเสียเธอไป เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ แม่ของโจหมิงกังถามหลี่เฟย เธอยอมรับหลี่เฟยเป็นลูกสะใภ้จริง แต่ไม่ได้หมายความว่า เธอจะปฏิบัติต่อหลี่เฟยเหมือนคนในครอบครัว ในสายตาของเธอ ลูกสะใภ้ก็เหมือนคนนอก แม่ พอเถอะ โจหมิงกังขมวดคิ้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1161 ในตอนนี้เพราะนิสัยของคนเป็นพ่อกับแม่ เลยทำให้ลูกชายถูกแฟนสาวบอกเลิกไปนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1162 เพื่อประโยชน์ของลูกเองนะ อะไร แม่พูดอะไรผิด เธอยังไม่ได้แต่งงานเข้าบ้านเราสักหน่อย กล้าดียังไงมาว่าแม่แบบนั้น แม่ครับ อย่าพูดอีกเลย โจหมิงกังพยายามห้ามแม่ของตัวเอง เขาไม่พอใจกับคำพูดของแม่เช่นกัน และไม่อยากให้แฟนสาวทิ้งเขาก่อนงานแต่งไม่กี่วัน อีกอย่าง พวกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ปัญหามันเกิดจากพ่อกับแม่ของเขาเอง คุณป้าไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ เพราะยังไงหนูก็ไม่แต่งงานเข้าบ้านคุณป้าหรอกค่ะ หลี่เฟยพูด และสะบัดมือของโจหมิงกังออกไป เฟยเฟย ไม่นะ โจหมิงกังกุมมือของหลี่เฟยแน่น หมิงกัง ปล่อยเธอไปเดี๋ยวนี้นะ ลูกหาผู้หญิงที่ดีกว่าแม่นี้ได้ แม่ของโจหมิงกังยังพูดจาไม่น่าฟังเช่นเดิม ในสายตาของเธอ หลี่เฟยไม่เหมาะสมกับลูกชายของเธอสักนิด แม่ โจหมิงกังโมโห เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ของเขาถึงกลายเป็นคนไร้เหตุผลไปได้ ซึ่งนั่นบอกได้ว่า เขาไม่รู้จักพ่อแม่ตัวเองดีพอ ความจริงที่ว่า โจเจิ้งหงเคยช่วยเหลือพ่อแม่ของเขามาก่อน ดังนั้นโจหมิงกังจึงไม่รู้ว่าพ่อแม่ของตัวเองโลภมากเพียงใด ตอนที่โจเจิ้งหงสูญเสียทุกอย่าง พ่อแม่ของเขาก็ห่างเหินจากโจเจิ้งหง และเมื่อโจเจิ้งหงร่ำรวยขึ้นอีกครั้ง พ่อแม่ของพวกเขาก็แสดงธาตุแท้ออกมา โจหมิงกังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งที่พ่อแม่ของเขาเคยทำมาก่อน ไม่อย่างนั้นเขาคงจะรู้สึกอับอายมากกว่านี้ พอได้แล้ว ปล่อยเธอไปซะ บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว โจเจิ้งถังพูดด้วยความโกรธ ตอนนี้เขาอารมณ์ไม่ดี และยิ่งไม่ดีมากขึ้นเมื่อเห็นท่าทางของหลี่เฟย พ่อ โจหมิงกังรู้สึกสิ้นหวัง หมิงกัง ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ หมิงกัง ปล่อยเธอไปซะ ผมจะไปกับคุณ เราต้องคุยกัน โจหมิงกังเอ่ย หากยังอยู่บ้านให้ตายก็พูดกันไม่รู้เรื่อง ลูกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปซะ ถ้าลูกก้าวขาออกจากบ้านพร้อมกับผู้หญิงคนนี้ ก็อย่ากลับมาที่บ้านนี้อีก แม่ โจหมิงกังตกใจ เรื่องมันบานปลายขนาดนี้ได้ยังไงกัน หมิงกัง วันนี้แกต้องอยู่บ้าน ห้ามไปไหนทั้งนั้น โจเจิ้งถังสั่งและดึงลูกชายกลับมา พ่อ โจหมิงกังแทบจะทรงตัวไม่อยู่ คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะกลับมาบ้านเลย หลี่เฟยสบโอกาสและสะบัดมือของเขาออกไปได้ เธอรีบเดินจากไปโดยที่ไม่หันกลับมามอง โจหมิงกังทำได้เพียงแค่มองเธอเดินจากไป พ่อกับแม่ไปขอให้อาเจิ้งหงซื้อบ้านกับรถให้ผมได้ยังไง เฟยเฟยไม่ได้ขอสักหน่อย อาก็ซื้อบ้านหลังนี้กับรถให้พวกเราแล้วยังไงครับ แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ ได้ยินคนเป็นลูกพูดเช่นนั้น โจเจิ้งถังก็ยิ่งโมโห เขาเป็นน้องชายของพ่อ และเขาก็รวยพอจะซื้อสิ่งที่พวกเราต้องการได้ โจหมิงกังคิดว่า เรื่องนี้มันตลกสิ้นดี น้องชายไม่ได้มีหน้าที่จุนเจือพี่ชายสักหน่อย พ่อทำให้เขาผิดหวังมาก โจหมิงกังไม่รู้จะกล่าวอย่างไรดี เพราะพ่อของเขาแก่เกินกว่าจะเปลี่ยนวิธีคิด พวกเราอยากได้บ้านก็เพื่อเห็นแก่ลูกทั้งนั้น ไม่รู้หรือว่า ราคาบ้านทุกวันนี้ขึ้นสูงแค่ไหน พ่อกับแม่ไม่มีปัญญาซื้อบ้านให้ลูกหรอกนะ บ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นห้องชุด พวกเขาอยากได้บ้านเป็นหลังๆมากกว่า พอได้แล้ว ทำไมพ่อกับแม่ถึงได้โลภแบบนี้ คิดว่าการทำแบบนี้มันสมเหตุสมผลแล้วหรอครับ ถ้าคนที่ทำงานหรือเพื่อนๆของผมรู้เข้าว่า ผมมีพ่อแม่แบบนี้ ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พวกเขาจะต้องรังเกียจผมแน่ๆ โจหมิงกังพูดอย่างหมดความอดทน เขาไม่ต้องการให้พฤติกรรมของพ่อแม่ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงาน เขาอาจจะทนได้ แต่คนอื่นทนไม่ได้แน่นอน โจเจิ้งถังและภรรยาหุบปากทันที พอพวกเขารู้ว่าข่าวลือนั้นน่ากลัวเพียงใด แม่ของโจหมิงกังเป็นคนชอบซุบซิบนินทา และชอบนินทาเรื่องส่วนตัวของคนอื่นกับเพื่อนๆของเธอ ถ้าคนอื่นรู้ว่าพวกเขาทำอะไรลงไป ชื่อเสียงของครอบครัวจะต้องเสียหาย ที่แย่กว่านั้น มันยังส่งผลต่อหน้าที่การงานของลูกชายของเธออีกด้วย ด้วยเหตุนี้ เธอจึงต้องเงียบปากเอาไว้ โจหมิงกังเต็มไปด้วยความโกรธ เนื่องจากพ่อห้ามไม่ให้เขาออกจากบ้าน เขาทำได้เพียงขังตัวเองอยู่ในห้องและโทรหาคู่หมั้นสาวทันทีแต่หลี่เฟยตัดสายเขาทิ้งโจหมิงกังจึงต้องยอมแพ้จากนั้นก็ขว้างโทรศัพท์ลงบนเตียงอย่างแรงถึงแม้เตียงจะนุ่มแต่ด้วยความแรงขนาดนั้นก็สามารถทำให้โทรศัพท์พังได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1162 ในตอนนี้โจหมิงกังก็ได้รู้ถึงนิสัยที่แท้จริงของพ่อกับแม่ของเขาแล้วนะครับ ทำให้เขานั้นโกรธพ่อกับแม่ของเขามากแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1163 หานเวินหลิงโทรมา เขาไม่ได้โทษหลี่เฟยที่บอกเลิกเขาเพราะเขาเองก็ทนพฤติกรรมของพ่อแม่ไม่ได้เช่นกัน เขาแค่รู้สึกว่าเขาอาจไม่ใช่คนสำคัญในสายตาของเธอแค่คิดว่ารักกันก็เพียงพอแล้วแต่ว่าหลี่เฟยมีความคิดที่ต่างออกไป พวกเขาต้องอาศัยอยู่ที่บ้านของพ่อแม่โจหมิงกังหลังแต่งงาน และไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งได้หลี่เฟยตรงกลับบ้านและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ฟังแม้ว่าครอบครัวของเธอจะไม่มีเงินเท่าครอบครัวของโจหมิงกังแต่พ่อแม่ของเธอก็เป็นคนดีมีคุณธรรมหลี่เฟยไม่ต้องการแต่งงานกับโจหมิงกัง และพ่อแม่ก็เคารพการตัดสินใจของเธอ บ่ายสองกู้หนิงก็ได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จักคุณกู้ฉันหานเวินหลิงเองค่ะพวกเราเจอกันที่งานแต่งงานของพ่อแม่คุณเสียงผู้หญิงดังขึ้นจากปลายสายหานเวินหลิงพูดจาสุภาพกับกู้หนิง และไม่ได้ดูเบาเธอเพียงเพราะเธอเด็กกว่าหานเวินหลิง กู้หนิงประหลาดใจเล็กน้อยที่หานเวินหลิงโทรมาเธอสงสัยว่าหานเวินหลิงโทรมาทำไม ส่วนที่ว่าได้เบอร์โทรของเธอมาได้อย่างไรนั้นเธอไม่แปลกใจเท่าไหร่ค่ะคุณหาน มีอะไรให้ฉันช่วยคะ กู้หนิงถามอย่างเป็นกันเองเธอคิดว่าหานเวินหลิงไม่ใช่คนไม่ดีอะไรแม้ว่าหานเวินหลิงจะเคยพูดดูถูกแม่ของเธอมาก่อน แต่ตอนนั้นหล่อนยังไม่ทราบข้อมูลที่ถูกต้องอีกอย่างหล่อนเป็นผู้หญิงฉลาดและเธอชอบคนฉลาดฉันลองใช้ครีมที่คุณส่งมาให้คราวที่แล้วและมันก็ค่อนข้างได้ผล ฉันเพิ่งรู้ว่า โคเลนเป็นของคุณและฉันอยากจะร่วมมือด้วยค่ะหานเวินหลิงกล่าวตอนที่รู้ว่ากู้หนิงเป็นเจ้าของโคเลนเธอค่อนข้างประหลาดใจเลยทีเดียวโคเลนเป็นแบรนด์ทางการแพทย์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาด ลูกค้าต่างแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกเกี่ยวกับแบรนด์นี้ถึงเวลาหาเงินแล้ว หานเวินหลิงรู้ว่าการแข่งขันเพื่อให้ได้ร่วมมือกับโคเลนนั้นค่อนข้างดุเดือดแต่เธอก็ยังอยากลองคุณหานคุณช่วยบอกแผนของคุณให้ฉันฟังได้ไหมคะกู้หนิงถาม เธอยินดีที่จะขายผลิตภัณฑ์บางอย่างให้หานเวินหลิง หากหล่อนต้องการเปิดร้านแต่เธอไม่อนุญาตให้หล่อนผลิตสินค้าเอง ฉันวางแผนที่จะตั้งโรงงานในเมืองคิว เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของแบรนด์นี้ค่ะหานเวินหลิงกล่าวกู้หนิงขมวดคิ้วเธอคิดอยู่แล้วว่าหานเวินหลิงจะต้องพูดแบบนั้นจึงไม่แปลกใจเท่าไหร่หานเวินหลิงเองก็เป็นนักธุรกิจเช่นกันและร้านขายยาเล็กๆก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการในการสร้างรายได้ของเธอได้ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณหานหากคุณต้องการเปิดร้านขายยาและซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัทของฉันเรายินดีที่จะร่วมมือกับคุณแต่ฉันไม่สามารถให้คุณสร้างโรงงานผลิตเองได้กู้หนิงกล่าวทำไมล่ะมันก็วินวินสำหรับเราทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้หานวนหลิงเคยโทรหาหนิงช่างไข่มาก่อน และเขาก็ปฏิเสธเธอมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นหนิงช่างไข่ไม่ได้บอกเหตุผล บอกแค่ว่าไม่อนุญาตให้ร่วมมือกับบริษัทอื่นในการผลิตสินค้าเอง กู้หนิงเป็นคนตั้งกฎนี้เองหนิงช่างไข่จึงต้องปฏิบัติตามหานเวนหลิงจึงโทรหากู้หนิงเองด้วยคิดว่าเธออาจจะเปลี่ยนความคิดของเธอได้แม้จะไม่ได้สนิทสนมกันแต่ก็เคยเจอกันมาก่อนเธอมั่นใจว่า กู้หนิงย่อมตอบตกลงแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ฉันไม่ต้องการให้คนอื่นมีส่วนร่วมกับแบรนด์ที่ฉันก่อตั้งขึ้นค่ะกู้หนิงกล่าวความคิดของกู้หนิงค่อนข้างชัดเจน หานวนหลิงจึงไม่เซาซีก็ได้ค่ะฉันเข้าใจแล้วในเมื่อกู้หนิงไม่เห็นด้วยหานวนหลิงก็ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกคุณกู้ฉันชื่นชมวิธีการบริหารธุรกิจของคุณมากและหวังว่าคุณจะไม่ถือสาการกระทำของฉันเมื่อครั้งก่อน หวังว่าเราจะได้ติดต่อกันอีก หานวนหลิงอยากจะเป็นพันธมิตรกับกู้หนิง เธอไม่ได้อิจฉาที่กู้หนิงเป็นลูกสาวของทางหยุนฟานฉันไม่ถือสาหรอกค่ะ ดีใจที่ได้รู้จักคุณนะคะหานวนหลิงเป็นผู้หญิงในแวดวงสังคมชั้นสูงและเป็นมิตรกับคนเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่อย่างใด แม้เธอกับหานวนหลิงจะไม่ได้รู้จักกันมากเท่าไหร่นักแต่เธอก็ยินดีที่จะรู้จักหานวนหลิงให้มากขึ้นขอบคุณนะคะคุณกู้ถ้าคุณมาที่เมืองคิว อย่าลืมโทรมานะคะ เผื่อพวกเราได้มีเวลาไปกินข้าวกันได้ค่ะไม่มีปัญหาก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1163 ในตอนนี้หานวนหลิงก็ถูกกู้หนิงปฏิเสธไปตรงๆเลยนะครับเพราะว่า ธุรกิจของกู้หนิงนั้นจะต้องอยู่ในมือของกู้หนิงเท่านั้นแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1164 ไม่ใช่โฆษณาหลังจากนั้นไม่นานไปเสวยหยวนก็โทรมาเธอโทรมาพอได้ยินว่ากู้หนิงอยู่ที่เมืองจีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไปเสวยหยวนจึงไม่มีเรียนตอนเช้าเธอออกไปเที่ยวกับเพื่อนเพิ่งจะกลับเข้าบ้านมาตอนบ่ายนี้เองเธอเห็นคุณปู่ตัวเองอารมณ์ดี จึงถามท่านว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงอารมณ์ดีจัง นายท่านไปจึงบอกหลานสาวว่า กู้หนิงมาเมืองจี ด้วยเหตุนี้ เธอจึงรีบโทรหากู้หนิงอย่างไว กู้หนิง เธอมาเมืองจีไม่เห็นบอกกันเลย เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ โทรไปแล้ว แต่คุณปู่ไปบอกว่า เธอไม่อยู่บ้าน ฉันไม่อยากรบกวนเลยไม่ได้โทรหา เพราะเราค่อยเจอกันก็ได้ โอเค ความน้อยใจของไปเสวยหยวนพลันหายไป แล้วตอนนี้เธออยู่ไหน อยู่ที่คาเฟ่น่ะ อยากมาเจอกันไหม กู้หนิงถาม ตอนนี้เพิ่งบ่าย 3:30ยังไม่เย็นมาก กู้หนิงไม่มีอะไรทำแล้วในวันนี้ จึงไปนั่งในร้านคาเฟ่กับเกายี่และเฉียวหยา ได้สิ อยู่ร้านไหน เดี๋ยวฉันไป กู้หนิงบอกที่อยู่ของร้านคาเฟ่20 นาทีต่อมา ไปเสวียหยวนก็มาถึง กู้หนิง พวกเขาเป็นใครเหรอ ไปเสวียหยวนไม่รู้จักเกายี่และเฉียวหยา เธอจึงถามกู้หนิง สองคนนี้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวและบอดี้การ์ดของฉันน่ะ เกายี่และเฉียวหยา สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ไปเสวียหยวนเอ่ยทักทาย ถึงจะเป็นแค่ผู้ช่วยและบอดี้การ์ด ไปเสวียหยวนก็ยังคงให้ความเคารพคนที่สูงอายุกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณหนูไป เกายี่และเฉียวหยาทักทายกลับอย่างสุภาพ หลังจากนั้นกู้หนิงและไปเสวียหยวนก็พูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ ไปเสวียหยวนพูดถึงอลัน เธอบอกว่าไม่ได้เจอเขานานแล้ว เปลี่ยนชื่อจากอลันเป็นอลันนะครับ กู้หนิงคิดว่าอลันคงมัวยุ่งอยู่กับธุรกิจของเขาอยู่ เพราะเขาเป็นถึงประธานบริษัทเทคโนโลยีที่เมืองวาย ไปเสวียหยวนไม่รู้ว่าอลันบริหารบริษัทขนาดใหญ่ เธอคิดว่าเขาเป็นแค่เจ้าของธุรกิจเล็กๆ กู้หนิงยิ้ม ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับอลันอีก ในสายตาของอลัน ไปเสวียหยวนเป็นแค่เด็กแก้วแก่นคนหนึ่ง จากนั้นพวกเธอก็ไปที่ร้านอาหารด้วยกัน มื้อนี้กู้หนิงเป็นเจ้ามือ เธอจึงไปถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง ไม่นานผู้อาวุโสทั้งสามก็มาถึง ทุกคนทักทายกันด้วยใบหน้าแจ่มใส หนูกู้ ปู่ได้ยินมาว่า ธุรกิจของหนูเติบโตขึ้นมาก และยังมีแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังที่ชื่อว่าชามด้วยใช่ไหม นายท่านฝูถาม พวกเขาเห็นในข่าวเปิดตัวร้าน ฮ่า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  หนูกู้ช่างเป็นนักธุรกิจที่มีความสามารถจริงๆ ปู่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมธุรกิจของหนูถึงประสบความสำเร็จ นายท่านไปพูดด้วยความชื่นชม น้ำเสียงของเขาฟังดูเหมือนกับว่า กู้หนิงคือหลานสาวของเขาเอง หลังจากพูดคุยกันอยู่สักพัก กู้หนิงก็บอกเกายี่ให้เอาของขวัญที่เธอเตรียมไว้ออกมาให้ผู้อาวุโสทั้งสาม หนูเลี้ยงข้าวเราแล้ว ทำไมถึงยังมีของขวัญอีกล่ะ นายท่านไปทักท้วงขึ้นมา กู้หนิงยิ้ม เป็นอาหารเสริมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ผลิตโดยโคเลน กู้หนิงเอามาจากร้านค้าของโคเลนที่เมืองจี ไม่เพียงแต่ผู้สูงอายุเท่านั้นที่ทานได้ คนวัยอื่นๆก็ทานได้เช่นกันค่ะ เธอไม่ได้โฆษณา แต่นำมาให้ก็เพราะเห็นแก่สุขภาพของผู้อาวุโสที่เธอเคารพ ฉันเคยได้ยินชื่อโคเลนมาก่อน หลายคนบอกว่ายาและสกินแคร์ของแบรนด์นี้ดีมาก ไปเสวียหยวนเอ่ย ไปเสวียหยวนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับมือถือ เธออ่านข่าวที่เกี่ยวกับโคเลนมาก่อน แต่ไม่รู้ว่ากู้หนิงก็คือเจ้าของ ใช่ พวกมันดีมากจริงๆ ลองบอกแม่ของเธอใช้โกจือดูสิ กู้หนิงเอ่ย กู้หนิงมีทุกอย่างในช่องเก็บของกระแสจิต แต่ไม่สามารถเอาเซตบำรุงผิวออกมาได้ในตอนนี้ อีกอย่างโกจือไม่ได้แพงมาก คุณนายไปมีเงินซื้ออยู่แล้ว แม้ว่าแบรนด์โกจือของเธอจะยังไม่ใช่แบรนด์ระดับนานาชาติ แต่ราคานั้นสมเหตุสมผลกับคุณภาพ ได้สิ ในเมื่อเป็นคำแนะนำของกู้หนิง ไปเสวียหยวนจึงตบปากรับคำอย่างว่าง่าย หนูกู้ โคเลนก็เป็นของหนูหรือ นายท่านหยวนถาม ทุกคนหันมามองกู้หนิงเป็นตาเดียว กู้หนิงยิ้มและพูดว่า ใช่ค่ะ โคเลนเป็นของหนู แต่หนูไม่ได้มาเพื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์ของตัวเองหรอกนะคะ มันให้ผลดีมากจริงๆค่ะ หนูเลยมาแนะนำกับทุกคน เธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คนที่เธอรู้จักจะมีสุขภาพดีและผิวพรรณผ่องใสในเวลาเดียวกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1164 ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ของเธอให้กับผู้อาวุโสทั้ง3นะครับ ก็เลยทำให้ผู้อาวุโสทั้ง3ได้รู้ว่าโคเลนก็คือบริษัทของกู้หนิงนั่นเอง แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1165 ศพถูกโยนลงในน้ำ ทุกคนรู้สึกประหลาดใจ ไม่ใช่เพราะโคเลนเป็นของกู้หนิง แต่เป็นเพราะเธอเป็นเจ้าของบริษัทหลายบริษัทภายในเวลาอันสั้น อาณาจักรธุรกิจของเธอเติบโตเร็วเกินไป โอ้ หนูเป็นเจ้าของบริษัทอื่นด้วย นายท่านไปกล่าวด้วยความประหลาดใจ ใช่ และดูเหมือนว่าจะทำเงินได้เยอะทีเดียว นายท่านฝูเห็นด้วย หนูช่างเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นายท่านหยวนเอ่ยชม ในเมื่อมันเป็นบริษัทของกู้หนิง พวกเขาจึงเชื่อว่า ผลิตภัณฑ์นี้ย่อมยอดเยี่ยมแน่นอน ระหว่างรับประทานอาหาร ทุกคนต่างพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่น ตอนแรกไปเสวียหยวนก็ร่วมสนทนาด้วย แต่พอนานไปเธอก็ถูกเมิน จึงก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว เมื่อทุกคนกำลังจะแยกกันกลับบ้าน ไปเสวียหยวนก็ถามกู้หนิงว่า กู้หนิง เธอจะกลับวันไหนเหรอ พรุ่งนี้ฉันก็กลับเมืองบีแล้วล่ะ และจะอยู่ที่นั่นสัก 2-3 วัน ก่อนจะกลับโรงเรียนไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ได้ยินเช่นนั้น ผู้อาวุโสทั้ง3ก็นึกขึ้นได้ว่า กู้หนิงยังเป็นนักเรียนอยู่ และเธอกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย พวกเขาหวังว่าเธอจะทำให้ดีที่สุด กู้หนิงบอกเกายี่ให้ขับรถไปส่งที่วอเตอร์บูสกาย เธอลงรถตรงประตูทางเข้าวอเตอร์บูสกาย แต่ยังไม่ได้เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ในทันที เธอโบกแท็กซี่ไปที่แม่น้ำ ปีศาจเจียวไม่ได้สัมผัสน้ำมาหลายวันแล้ว ถึงเวลาปล่อยมันลงไปแช่ตัวในแม่น้ำ เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคม และอากาศค่อนข้างร้อนเล็กน้อย จึงมีผู้คนจำนวนมากไปเดินเล่นริมแม่น้ำเพื่อคลายความร้อน เธอจะปล่อยปีศาจเจียวลงในแม่น้ำ และต้องทำตรงที่ไม่มีคน ดังนั้นเธอจึงเดินลงไปในแม่น้ำ ทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ร้องห้าม เฮ้ สาวน้อย หยุดอยู่ตรงนั้น เธอคิดจะเดินลงไปในน้ำเหรอ เลิกคิดไปเลยนะ ไม่นานมานี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งทำแบบเดียวกันกับเธอนี่แหละ หลังจากที่ถูกแฟนทิ้ง แต่เธอถูกผู้ชายคนหนึ่งข่มขืนและโยนร่างของเธอลงแม่น้ำ ไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรอยู่ที่ไหนตอนนี้ เมื่อรู้เช่นนั้น กู้หนิงก็ทำหน้าขึม รู้สึกเห็นใจเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายขึ้นมา ขอบคุณมากที่บอกนะคะ ผู้หญิงคนนั้นโล่งอก และเอ่ยเตือนเธออีกครั้งก่อนจะกลับบ้าน หลังจากที่ผู้หญิงใจดีคนนั้นจากไปแล้ว กู้หนิงก็เดินลงไปในแม่น้ำตามเดิม คนอื่นอาจจะกลัวสถานที่ที่มีคนถูกฆ่า แต่เธอไม่กลัว เธอปล่อยปีศาจเจียวออกจากช่องเก็บของกระแสจิต ปีศาจเจียวว่ายลงน้ำอย่างรวดเร็ว กู้หนิงลงไปนั่งรอที่ริมฝั่ง อย่างไรก็ตาม เจ้าเจียวก็โผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำและพูดกับกู้หนิงว่านายท่านของข้า มีผีผู้หญิงอยู่ใต้แม่น้ำ แต่นางกลับกลัวข้า กู้หนิงชะงักไปเล็กน้อย ผีผู้หญิงที่ว่าอาจจะเป็นหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายคนนั้น นั่นเป็นเพียงการคาดเดาของเธอเท่านั้น อาจเป็นผีตัวอื่นก็ได้ อย่างไรก็ตาม ในเมื่อมีผีผู้หญิงอยู่ในน้ำ เธอต้องลงไปตรวจสอบด้วยตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป กู้หนิงเริ่มถือเป็นหน้าที่ของเธอในการกวาดล้างสัตว์ประหลาดและภูตผี นั่นเป็นโชคชะตาของเธอที่มักจะพบกับสัตว์ประหลาดและภูตผีอยู่เสมอ และพวกมันก็ชอบทำร้ายมนุษย์ นอกจากนี้ เธอพบว่าภายในร่างกายของเธอมีพลังเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่กำจัดสัตว์ประหลาดหรือวิญญาณได้ เธอยังหาสาเหตุไม่เจอ รู้แค่ว่ามันมีประโยชน์ ฉันจะเก็บแกกลับเข้าไปก่อน ไว้จะปล่อยออกมาอีกครั้งหลังจากที่ฉันเจอผีตัวนั้นแล้ว ได้ หลังจากนั้นกู้หนิงก็เก็บปีศาจเจียวกลับไป เธอสวมชุดว่ายน้ำและดำลงไปในแม่น้ำอย่างไม่รอช้า เธอปล่อยพลังเวทออกมาล่อผีผู้หญิง กลิ่นพลังเวทช่างหอมเย้ายวน ผีผู้หญิงปรากฏตัวออกมาทันที ผีผู้หญิงอายุประมาณ 20 ปี สวมเดรสสีขาว มัดผมเป็นหางม้า รอบตัวผีผู้หญิงเต็มไปด้วยความรู้สึกด้านลบ แต่หยินที่ปกคลุมร่างอยู่นั้นไม่ใช่ความมืด ซึ่งหมายความว่าเธอเพิ่งตายไปไม่นาน หยินเกิดจากความเกลียดชังของเธอหลังจากการตายของตัวเอง เป็นที่แน่นอนแล้วว่า ผีตนนี้คือหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายคนนั้น ผีผู้หญิงอยู่ห่างจากกู้หนิงไป3 เมตร ที่มันหยุดนิ่งไม่ใช่เพราะว่ามันรู้ว่ากู้หนิงนั้นแข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะมันไม่อยากทำร้ายมนุษย์ ผีผู้หญิงทำหน้าฉงนที่พลังเวทถูกปล่อยออกมาจากมนุษย์ แทนที่จะเป็นสิ่งของ หรือมีของโบราณอยู่ในตัวมนุษย์คนนี้ เธอคือผู้หญิงที่ถูกฆ่าข่มขืนเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหม กู้หนิงถาม ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1165 ในตอนนี้กู้หนิงก็เหมือนรับอาชีพเสริมในการปราบปีศาจและภูตผีนะครับแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันในคลิปต่อไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับแล้วในตอนนี้นะครับทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถึง300ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน30คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับแล้วพบกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ